พี่สวัสดีค่ะ ขอของขวัญหน่อยครับ ขอบคุณน้องเกดนะ ทำตาเหมือนไหมทำตาเหมือนหมาเหรอ แค่นี้โดนด่าก็หงอยเหมือนหมาแล้วนะ โดนยูด่าก็หงอยเหมือนหมาแหละ ขอบคุณนะคะพี่โดน โดนด่าก็หงอยเป็นหมาแล้วเนี่ย อื้อหือจะบอกไล่ชื่อทีละคนเลยได้ไหมเนี่ย ใครกล้าด่าเนี่ย เคยด่าจากที่ไหน โอ้โหพี่คะย้อนกลับไปค่ะ ย้อนกลับไปข้างบนเลยค่ะ เข้าไปอ่านค่ะ เข้าไปอ่านข้างบนเลยค่ะ โอ้โหขยี้กันไม่หยุดไม่หย่อน อื้อหือขยี้กันไม่หยุด ไม่มีใครด่าสักคน โอ้แต่โกรธไง มีแต่ความโกรธแค้น ใครจะกล้าขยี้พี่รอปออื้อหือเกดอะตัวดีเลย พี่นิกสวัสดีค่ะ เกดอะตัวดีเลย พรุ่งนี้มาออนสัญญาไม่ดุกันนะคะ เลิกเลิกดุถ้าถ้าพรุ่งนี้ยูทคนไหนไม่มานะ เจอกัน พี่จูน้อยสวัสดีอีกรอบค่ะ จะนับวันเหรอ นับวันเลยเหรอ พรุ่งนี้แล้วไงไม่ไม่ถึงต้องนับหรอก พรุ่งนี้หลับ แกงกันสุด แต่ถ้ายุทธมาคือดุได้ใช่ไหมถ้ายุทธมาดุได้ พี่มูซาสวัสดีค่ะ ถ้ายุทธมาหนูก็จะไม่ว่ารอบนี้มากี่วันนะรอบปอสิบวันต่อเดือนสองเดือนไงอื้อสองเดือนไงเดือนละสิบวันสวัสดีค่ะพี่มูซ่าจำหนูได้ไหมจำไม่ได้ <laughs> ชื่อลูกปลานะคะรอปอเพิ่งมาออนวันแรกค่ะ พรุ่งนี้มาออนอีกนะคะ มาหาด้วยนะคะ ต้องฝากเนื้อฝากตัวขี้เกียจจำอ้าเหมือนโดนด่าเลยอะ ว่าแบบไม่จำหรอกเดี๋ยวมาแป๊บเดียวก็ไปอย่างงี้ป่ะ รอบนี้มานานนะ อะไร ขอโทษ เขาไม่เอาอะพี่ตังสิบวันดีกว่า แต่วันที่สิบห้ามา เดี๋ยวพรุ่งนี้มาสิบสี่มาสิบห้าหยุดเนี่ยจะมาวันเสาร์แล้วก็วันจันทร์ มาขอหวย หนูไม่มีหวยให้พี่รอบที่แล้วพี่ก็โดนกินเพราะที่หนูบอกหวยไปจำไม่ได้หรอ พี่ไฟสวัสดีค่ะรอบที่แล้วที่พี่มาขอหวยหนูอะแล้วพี่ก็โดนกินแล้วพี่ก็มาว่าหนูว่าหนูให้เลขอะไร ค่ะพี่ไฟ ครบสี่วันแล้วเจออีกทีปีหน้า พี่นะหนูขอโทษทุกคนเลิกขยี้ก่อน ตอนนี้เมื่อกี้พี่มูซ่าบอกขี้เกียจจะจำแล้วอะเมื่อกี้เขาพูดว่าขี้เกียจจะจำแล้วอะคือหนูเสียใจมาก เอาให้เราโดนกินไปก็ตอนนั้นหนูไม่มีเลขจะให้หนูก็ให้ไปมั่วๆลงกี่โมงคะอีกห้านาทีลงแล้วค่ะ หัวใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่า <laughs> ไม่กล้าเล่นเลยกลัวโดนยุดอ่ะ เขาขอโทษ เขาจะไม่เทอีกแล้วค่อยเข้ามาเป็นนะพี่มูสาขอโทษ <laughs> ขอโทษ พรุ่งนี้มาค่ะมา มาสิบสี่ก็คือพรุ่งนี้ตอนหกโมงทุ่มหนึ่ง แบ่งสองเวลาแล้วมามาครั้งละชั่วโมงแล้วสองชั่วโมงติดกันเหนื่อยหายใจไม่ทัน เอาผ้าผูกหนูเลยเหรอหนูไม่ใช่ต้นไทรนะ <laughs> ทุกคนคือมาขอเลขหนูต้องไปหาเลขจากไหนให้พวกพี่เนี่ย ครั้งที่แล้วขอทะเบียนรถไปแล้วก็โดนกินแล้วก็โดนแล้วก็มาบอกว่าหนูให้เลขมั่ว พี่โสภานันท์สวัสดีอีกรอบค่ะ <laughs> ครั้งที่แล้วเขาให้ไปโดนกินก็มาว่ากันงงไปงงไปหมด หายใจทางเหงือกอีกนิดนึงอะต้องไปเติมเหงือกต้องไปเสริมเหงือกแล้วตอนเนี้ยหายใจไม่ทันเพราะว่าโดนยูด่าแล้วตอบโต้ไม่ทัน พี่มูซาพรุ่งนี้หนูมาออนนะมาหาหน่อยขอโทษจริงๆพี่นัดพี่ดนแล้วก็น้อง ทุกคน โอ้ยหายใจไม่ทันนิดนึงนะ น้องเกด <laughs> พี่คราว ทุกคนคะพรุ่งนี้หนูออนมาหาด้วยนะคะอย่าดุกันเลยขอร้อง มามาเสริมเหงือกให้ ต้องเสริมแล้วแหละเพราะว่าตอบโต้ไม่ทันโดนด่าทีนี่ต้องถึงกับเงียบ ตกลงกินอะไรดีครับวันนี้แล้วหนูจะไปสั่งแก๊บกินดีกว่าอะไรเบาๆอยากกินแบบพวกข้าวต้มอ่ะ แบบให้มันย่อยง่ายๆดีไหม มันเบาปะคิดว่ามันเบาปะข้าวต้มอ่ะเออหนูขอจิบน้ำแป๊บนึงนะ พี่นัทถ้าอย่างนั้นอะ ถ้าทิชชู่เบาอะสำลีก็เบา หมูกระทะมันไม่เบาเลยนะ หมูกระทะนี่หนักมาก ทุกคนมันเท่าไหร่แล้ววะตอนเนี้ย สำลีอร่อยเคยกินเหรอ สองหนึ่งเก้าแปดสี่สี่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำให้มันเป็น สอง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 ให้ได้อียอดไดมอนด์เนี่ย <laughs> อยากได้เลขสวยๆช่วงนี้ร้อนในปากแตกด้วยองศาอากาศเย็นไป ไม่ไม่ไอดีเดิมอะเขาบอกใช้ไอดีเดิมอะไม่เป็นไรไอดีเดิมก็ได้ หยุดก็ได้หยุดเดิมดีแล้วแหละหนูไม่ได้อยากเปลี่ยนอยู่แล้วอะ มัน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  record อยู่แล้วนี่เนาะว่าวันหนึ่งได้เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูเอา อืมไม่เป็นหรอกอันนี้นี่แหละ <laughs> เดี๋ยวจำรหัสไม่ได้อ่ะไม่ทิ้งพี่นัทหนูไม่ทิ้งทุกคนเลิกขยี้หนูก่อน ไม่ไปหรอกขอโทษใจร้ายมากเลยอ่ะ พรุ่งนี้มา on ไง ไม่ on ก็ไม่ได้เงินนะ หนูจะ ไม่ on หนูก็ไม่ได้เงินเปล่า ครบสองชั่วโมงแล้ว ยอดนี้มันปีไหนสองปีที่แล้ว <laughs> พรุ่งนี้เจอกันค่ะหกโมงนะหกโมงถึงทุ่มแล้วก็สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งอันนี้เอาแล้วที่ทุกคนจะมาหาได้แล้วนะใครไม่มานี่เดี๋ยวต้องมีเช็คชื่อกันนะคะ นี่เอาเวลาตามใจยูที่สุดแล้ว หกโมงถึงทุ่มนะแล้วก็สองทุ่มครึ่งสามทุ่มครึ่ง สี่ทุ่มมาจะเจอใครอะ บ๊ายบายเจอพรุ่งนี้ฝันดีค่ะทุกคนขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนนะคอแห้งมากเลยตอนเนี้ย <laughs> ไปหาข้าวกินกันเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเช็คชื่อนะคะ บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ